สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆดังนี้ เวลา 9:05 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้หลวงพ่อสายทองเตชะธรรมโมประธานสงฆ์วัดป่าห้วยกุ่มตำบลหนองโพนงามอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิเฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยพร้อมด้วยวัตถุมงคลเสื้อกันหนาวเพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัยและผลิตผลทางการเกษตรโอกาสนี้คณะศิษยานุศิษย์ร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายยุทธนาเจียมตระการกรรมการมูลนิธิ SCG นำคณะผู้บริหารมูลนิธิและผู้ชนะการประกวดโครงการรางวัลยุวศิลปินไทยประจำปี 2566 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยโอกาสนี้ผู้ชนะการประกวดร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นางสาวนิพาพันธ์แสงอินนายกสมาคมนักเรียนเก่าเนเธอร์แลนด์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการบริหารสมาคมที่ปรึกษาสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยโอกาสนี้ทีมผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา 14:48 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเดอะรีเจนต์ชะอำบีชรีสอร์ทอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 ประกาศเกียรติคุณเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้งและ 108 ครั้งประจำปี 2561 ถึง 2565 ในส่วนภูมิภาคของเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 4 ได้แก่นครปฐม กาญจนบุรี ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร เพื่อแสดงความขอบคุณ เชิดชูเกียรติผู้มีจิตศรัทธาบริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจ ไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย รวมทั้งยกย่องหน่วยงานผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องเสมอมา โดยมีพระสงฆ์รับพระราชทานเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้งจำนวน 25 รูป และ 108 ครั้งจำนวน 2 รูป ผู้บริจาคโลหิต 100 ครั้ง รับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 จำนวน 69 คน หน่วยงานผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิต รับพระราชทานประกาศเกียรติคุณจำนวน 33 ราย ผู้บริจาคโลหิต รับพระราชทานเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้งจำนวน 1,069 คน และ 108 ครั้งจำนวน 81 คน ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยดำเนินการจัดหาโลหิตบริจาค โดยมีเหล่ากาชาดจังหวัดและโรงพยาบาลสาขาบริการโลหิตทั่วประเทศ ประสานงานสนับสนุนการรับบริจาค โดยแบ่งเป็น 12 ภาคบริการโลหิตแห่งชาติ ในแต่ละปีศูนย์สามารถจัดหาโลหิตได้ประมาณ4% ของประชากร โลหิตที่จัดหาได้ในส่วนกลางต้องส่งไปช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วประเทศ ซึ่งยังมีความต้องการโลหิตเพิ่มมากขึ้น8% ถึง 10% ของทุกปีหากผู้บริจาคโลหิตบริจาคสม่ำเสมอทุก 3 เดือนเพิ่มขึ้น จะทำให้มีโลหิตที่เพียงพอสำหรับผู้ป่วยตลอดปี
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To Be Number One จังหวัดพะเยา วันนี้เวลา 18:40 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ณ โรงเรียนพะเยาพิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาที่น้อมนำโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนส่งผลให้สมาชิกมีความโดดเด่นในด้านการเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกตระหนักถึงโทษของยาเสพติด โดยชมรม To Be Number One ของโรงเรียนมีการวางแผนการทำงานจัดหาทุนโดยการขายสินค้าและร่วมกิจกรรมกับองค์กรภายนอกพร้อมจัดกิจกรรมเช่นศิลปะดนตรีและกีฬารวมทั้งส่งตัวแทนเข้าร่วมการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One และมี To Be Number One Idol ระดับประเทศ 2 คน ส่วนศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One สมาชิกอาสาสมัครแกนนำทุกคนจะได้รับการอบรมให้คำปรึกษากับวัยรุ่นกิจกรรมของศูนย์เป็นงานอดิเรกมีทั้งกิจกรรมฝึกอาชีพและมีพื้นที่ร้องเพลงซ้อมเต้นและฟ้อนรำจังหวัดพะเยาดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์จังหวัดพะเยาสร้างและพัฒนาเยาวชนคน To Be ด้วยการเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดมีเป้าหมายขับเคลื่อนขยายเครือข่าย To Be Number One อย่างเข้มแข็งและเป็นจังหวัดต้นแบบระดับยอดเพชรภายในปี 2585 ปัจจุบันเป็นจังหวัดต้นแบบระดับเงิน ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเพื่อสมทบโครงการ แล้วพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To Be Number One จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดพะเยาสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดพะเยาซึ่งเคยติดยาเสพติดเฝ้าโดยได้พระราชทานกำลังใจพร้อมคำแนะนำให้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้อย่างถาวรและพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One จากสถานศึกษาในจังหวัดพะเยาเพื่อการจัดการกับปัญหาอย่างเหมาะสม จากนั้นทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One ซึ่งจังหวัดพะเยามีสมาชิกอายุ 6-24 ปีจำนวน 81,749 คน มีชมรม 552 ชมรม และศูนย์เพื่อนใจ 89 แห่ง
นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางและมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 เวลา 10:07 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางและมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 ณ หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกโทและตรีจากทั้งสองมหาวิทยาลัยเข้ารับปริญญาบัตรรวม 704 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นดำเนินงานในทุกมิติประกอบด้วยการผลิตและพัฒนาครูการยกระดับมาตรฐานสมรรถนะบัณฑิตครูสู่ความเป็นเลิศการพัฒนานักศึกษาด้าน soft skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมและการพัฒนาสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 โดยมีโครงการสำคัญอาทิโครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนโครงการส่งเสริมโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการพัฒนาและสนับสนุนพื้นที่วิจัยเชิงยุทธศาสตร์เพื่อขจัดความยากจนและสร้างโอกาสทางสังคมในพื้นที่จังหวัดลำปางซึ่งผลจากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องทำให้มหาวิทยาลัยได้รับการจัดอันดับมหาวิทยาลัยที่มีการดำเนินงานเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนอยู่ในลำดับต้นๆของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏ ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรมุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพควบคู่กับการพัฒนาท้องถิ่นและทันสมัยต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกโดยมีการพัฒนาการจัดการศึกษารูปแบบใหม่เพื่อรองรับระบบการเรียนรู้ตลอดชีวิตการจัดการเรียนการสอนรายวิชาศึกษาทั่วไปผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์และจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการเพื่อให้บัณฑิตมีสมรรถนะที่ตอบสนองต่อการพัฒนาพื้นที่เกิดองค์ความรู้และนวัตกรรมที่นำไปใช้ประโยชน์ได้อาทิโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและวัฒนธรรมอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ 6 ชนเผ่า มหาวิทยาลัยได้นำนักศึกษาไปเรียนรู้และทำงานร่วมกับประชาชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวสายวัฒนธรรมผสานการท่องเที่ยวเชิงเกษตรทำให้ชุมชนเกิดรายได้และมีการรวมกลุ่มอย่างเข้มแข็ง
รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์เป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดนิทรรศการ One the Age of Extinction สู่สูญพันธุ์ เวลา 13:45 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติราชนารี โปรดให้นายสุรพิษกีรติบุตร รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์เป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดนิทรรศการ One the Age of Extinction สู่สูญพันธุ์ณพิพิธภัณฑ์พระราม 9 องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเทคโนธานีอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีซึ่งกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจัดแสดงขึ้นเป็นเวลา 10 เดือนเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวที่เกี่ยวกับการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตและสิ่งมีชีวิตที่ถูกคุกคามทั่วโลกรวมทั้งเพื่อสร้างจิตสำนึกให้แก่ประชาชนในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนเพื่อส่งเสริมบทบาทด้านงานอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติอพวช.นิทรรศการจัดแสดงตัวอย่างสตาฟสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปแล้วและกำลังจะสูญพันธุ์ในบรรยากาศจำลองระบบนิเวศผสานกับบรรยากาศของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาได้แก่การนำเสนอเรื่องราวลำดับสถานภาพของเนื้อสมันสัตว์ป่าที่สูญพันธุ์ไปแล้วและสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อาทินกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรกูปรีปลาฉนากยักษ์การจัดแสดงสิ่งมีชีวิตหายากอาทิเสือโคร่งเสือดำเสือลายเมฆนกเงือกนานาชนิดเต่ามะเฟืองและจระเข้น้ำเค็มขนาดใหญ่ การนำเสนอเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตที่ถูกคุกคามและตกอยู่ในอันตรายหรือเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เช่นปลาซิวเจ้าฟ้าหรือปลาซิวเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ปลาน้ำจืดขนาดเล็กในวงปลาตะเพียนและปลากัดมหาชัยซึ่งพบในประเทศไทยที่เดียวในโลก
พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ที่จังหวัดเชียงราย ที่เรือนจำกลางเชียงรายอำเภอเมืองพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีในฐานะรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางไปตรวจเยี่ยมโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายและหญิงรวม 3,992 คนครอบคลุมการดูแลผู้ต้องขังเรือนจำชั่วคราวดอยห่างสนองพระราชประสงค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการดูแลผู้ต้องขังให้ได้รับสิทธิอย่างเท่าเทียมกันด้านสาธารณสุขและการแพทย์ โดยได้รับพระราชทานครุภัณฑ์สำหรับใช้ในการตรวจรักษาด้านต่างๆอาทิเครื่องมือใช้ตรวจรักษาด้านทันตกรรมรวมถึงการพัฒนาศักยภาพการเข้าถึงผู้ต้องขังที่เจ็บป่วยซึ่งได้รับการสนับสนุนแพทย์และพยาบาลเฉพาะทางจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ให้บริการตรวจรักษาทั้งยังมีการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสำหรับใช้ตรวจรักษาผู้ป่วยผ่านระบบ telemedicine ในการตรวจโรคต่างๆเดือนละ3ครั้งและมีแพทย์เข้ามาให้บริการตรวจรักษาผู้ป่วยจิตเวชและทันตกรรมเดือนละ1ครั้งเพื่อให้ครอบคลุมต่อความจำเป็นในการรักษาโรค นอกจากนี้ยังมีห้องแม่และเด็กรองรับผู้ต้องขังหญิงที่ต้องโทษระหว่างตั้งครรภ์และเข้ามาคลอดลูกระหว่างที่รับโทษมีการส่งเสริมการฝึกอาชีพให้ผู้ต้องขังทุกคนทั้งภายในเรือนจำกลางเชียงรายและเรือนจำชั่วคราวดอยหางที่เป็นศูนย์การเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรดอยหางตามโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเพื่อให้ผู้ต้องขังภายหลังพ้นโทษสามารถประกอบอาชีพและกลับคืนสู่สังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพมีทักษะในการดำรงชีวิตพึ่งตนเองได้โดยไม่หวนกลับไปกระทำผิดอีก จากนั้นเดินทางไปยังโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เพื่อติดตามการดำเนินงานของโรงพยาบาลแม่ข่ายในการรับผู้ต้องขังที่เจ็บป่วยมารักษาพร้อมเยี่ยมชมห้องตรวจรักษาผ่านระบบ telemedicine ที่ใช้ตรวจอาการผู้ต้องขังภายในเรือนจำแบบออนไลน์และวินิจฉัยโรคจากโรงพยาบาลได้ทันทีการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขนับเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงยุติธรรมที่พยายามทำให้ผู้ต้องขังได้รับบริการทางการแพทย์และการสาธารณสุขให้เท่าเทียมกับประชาชนทั่วไปให้เป็นไปตามหลักมนุษยธรรม
องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และโรงเรียนที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้การสนับสนุนในพื้นที่ภาคเหนือ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 25 อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่เปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 และหลักสูตรทวิศึกษาได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยการอาชีพ 2 จังหวัดแพร่และวิทยาลัยสารพัดช่างแพร่ปัจจุบันมีนักเรียน 510 คน ครูและบุคลากร 84 คน ในปีการศึกษา 2565 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต สูงขึ้นทุกระดับชั้น นอกจากนี้ยังได้จัดฐานการเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งเน้นฝึกประสบการณ์ลงมือปฏิบัติจริงเป็นทักษะวิชาชีวิตเพื่อให้นักเรียนสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขอาทิ ฐานห้องเรียนอารยเกษตร ฐานตามรอยพ่อพอเพียง ฐานวิถีไทย วิถีพุทธ ฐานสร้างสรรค์งานผ้า และฐานทรัพย์พอเพียง จากนั้นเดินทางไปยังโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ปัจจุบันมีนักเรียน 722 คน ครูและบุคลากร 103 คน จากการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรสถานศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษา และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจัดการศึกษาเป็น 3 แผนการเรียนได้แก่ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แผนการเรียนศิลปภาษา และแผนการเรียนอาชีพคหกรรม สาขาอาหารและโภชนาการ และแผนทวิศึกษา เพื่อต่อยอดให้นักเรียนนำความรู้ไปประกอบอาชีพ สร้างรายได้ระหว่างเรียนและหลังจบการศึกษา อาทิร้านกาแฟ ร้านนวดแผนไทย ร้านขนมไทยและเบเกอรี่ และร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าทอ ผ้าเขียนเทียนฝีมือของนักเรียน โอกาสนี้เปิดศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2564 เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ อาชีพและกีฬา ประกอบด้วย 11 ฐานการเรียนรู้ อาทิ ฐานการเรียนคีตะ นาฏยการล้านนา ฟ้อนศรัทธาล่องน่าน ฐานการเรียนรู้รักบี้เพื่อชีวิตพิชิตสู่รั้วมหาวิทยาลัย ฐานการเรียนรู้หัตถศิลป์เครื่องเงินน่าน ฐานการเรียนรู้ปัญญาประดิษฐ์แนวคิดเด็กรุ่นใหม่ และฐานการเรียนรู้เปิดโลกกว้างสร้างเส้นทางสู่อาชีพ ต่อจากนั้นเดินทางไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเบ็ตตี้ดูเมนอำเภอปงจังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มูลนิธิให้การสนับสนุน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 แบบอยู่ประจำและไปกลับ มีนักเรียนจำนวน 115 คน
มูลที่ราชประชานุเคราะห์ได้ให้การช่วยเหลือตามที่ทางโรงเรียนต้องการนะครับเรื่องของการนะครับ
ครูตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน 6 นายและบุคลากรจำนวน 6 คน โรงเรียนได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ถังกรองน้ำนะครับไปด้าน
ให้มูลนิธิจัดสรรเงินทุนพระราชทานสำหรับจ้างครูสอนภาษาจีนและชุดคอมพิวเตอร์พระราชทานจำนวน 15 เครื่อง เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียน
แล้วก็โยงเอา